แนะนำกางเกงตัวใหม่ครับ <laughs> คือผมเริ่มเตรียมชุดที่จะไปที่ฟิลิปปินส์แล้วนะ เพราะว่าไปฟิลิปปินส์เนี่ยผมมีน้ำหนักขึ้นเครื่องแค่ เจ็ดกิโล เพราะนั้นเนี่ยผมก็เลยซื้อกางเกงมาตัวละ หนึ่งพันห้าสิบ บาทที่บางนาทาวเวอร์ คือถ้าเกิดเป็นอุปกรณ์แบบแบกเป้หรืออะไรพวกนี้ไปดูที่บางนาทาวเวอร์มีหลายอย่างนะกางเกงอย่างนี้ผมแนะนำเลยครับ ดี คือมันสามารถที่จะ ซักแล้วมันสะบัดสะบัดแล้วตากไว้เช้าก็แห้งได้ แต่ก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ผมจะพูดนะ คือตอนนี้ผมอยู่บ้านคุณชาญชัย ไฟฟ้าไทย .net นะครับ ใช่ปะ
.com .net .com ได้หมด
.net .com ไฟฟ้า .com อะไรเงี้ยไม่รู้อะไรมั่งมั่ว
สายไฟสายแลนสายโทรศัพท์
มั่วไปหมด
โทรศัพท์
วันนี้ผมจะทำผัดกะเพราเนื้อนะครับ เนื้อแล้วก็อีกอย่างคือผัดกะเพราหมูนะครับ ก็เตรียมไว้แล้ว ซึ่ง ผมหมักไว้ก่อนแล้วประมาณครึ่งชั่วโมง การหมักก็คือผมเคยดูของอะไรวะ เฮ้ยของอะไรของจำไม่ได้ครับเป็นนักชิมคนหนึ่งเขาบอกว่าใส่น้ำมันพืชลงไปแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปเพื่อให้เนื้อเนื้อมันยุ่ยนะครับ ก็หมักไว้เรียบร้อยแล้ว การหมักคือใส่แล้วก็คนแล้วแช่เย็นไว้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาผัดเอาผัดเนื้อก่อนนะครับ ส่วนกะเพราก็ ไม่มีอะไรมากก็ซื้อกะเพรามา จริงๆแล้วถ้าเกิดคนที่พิถีพิถันเขาคิดแบบลึกซึ้งจะมีกะเพราสองแบบนะกะเพราป่ากะเพราบ้านอะไรแล้วแต่คือไปกะเพราใบเล็กๆเขาว่าหอม
ไปสีแดงๆใช่ไหม
แต่จริงๆแล้วกะเพราสีอย่างเงี้ยผมโอเคแต่กะเพราแดงๆผมไม่ค่อยชอบนะ
มันแรงไปขมไป
มันยังไงไม่รู้มันรู้สึกมันใบใหญ่ๆไม่รู้ อันนี้อันนี้อันนี้ซ่านะ ไม่ได้นะดมเลย
อืม อืมใช่
อันนี้โอเคนะ
ใช่ถ้าใส่ไอ้ต้มแซ่บถ้าจะอร่อยเนาะ
อืม
เฮ้ยอันนี้ซ่าแน่นอน
เอออร่อยนะ
นี่หรอ
ถ้าอันนี้กลิ่นหอมอันนี้ซื้อมาจากที่ไหนใครซื้อมา
พี่ไข่ซื้อมา
อ๋อ
แล้วก็ไม่มีอะไรมากครับใส่พริกเข้าไปพริกนี่เขาเตรียมไว้ คือตำครั้งเดียวเลยก็ได้ครับทั้งสองอย่างแล้วก็แต่ว่าผัดกะเพราเนื้อกะเพราเนี่ยผมจะแยกกันนะ ก็ใส่พริกกินเผ็ดไหม
เผ็ดเลยครับพี่จัดไป
ไม่เอาแบบตัวใหญ่กินเผ็ดปะเผ็ดกินเผ็ดไหมแนะนำหน่อยที่นี่เป็นแฟนคลับนะครับที่ มาร่วม สนทนากันในวันนี้นะ
มาจากบางจาก
บางจาก
บางจาก
ก็ติดตามกันมาหลายปีครับรู้จักกันมานานแต่ว่าผมไม่รู้จักเขา
<laughs>
ใส่พริกแล้วก็กระเทียมมีไหมกระเทียมท่าน
กระเทียม
ไม่มีครับ
<laughs> มีมีมี
นี่เป็นคนมีความพยายามนะกระเทียม จริงๆมันก็ใส่กำลังดีหมอ
เก่งกิมเล็ก
เออมันกินเป็นเล็กหน่อย
กินเลย ก็ใส่พอประมาณครับแล้วก็ตำ
แล้วทริปนี้ที่เดินทางตามหาผัดกะเพรามานี่อันดับหนึ่งที่ไหนเอ่ย
เดี๋ยวผมจะลืม ใส่กะเพราในสูตรของผมนะครับ ใส่ผิวมะกรูดไปด้วย
อืม
อืม
ความหอมของผิวมะกรูดเนี่ย ถ้าแบบผัดกับเนื้อเนี่ยเข้ามาก
นั่น
แล้วก็ถ้าผมผมรู้สึกคุ้นที่สุดนะ ตอนที่ผมไปกาญจนบุรีครั้งเนี้ยที่ไป กินผัดกะเพราอ่ะ เขาใส่มะกรูดนะ ผัดกะเพราของสังขบุรีใช้พริกแห้ง บางที่นะ เขาใช้พริกขี้หนู แล้วก็ใส่มะกรูด ผัดกะเพราที่ผมลองชิมที่กาญจนบุรีเนี่ยอร่อยทุกร้านเลย บางที่ใส่พริกแห้ง บางที่ใส่พริกสดนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวผมตำก่อน ทริปนี้ ผมเดินทางมาครึ่งประมาณครึ่งเดือนแล้ว แล้วก็ก่อนจะกลับตอนนี้ผมมาเยี่ยมคุณชาญชัยนะครับ ก็ขึ้นบ้านใหม่นะฮะ ก็เลยมาเยี่ยมกัน เอ่อ จะสรุปให้ฟังว่าผัดกะเพราที่ทริปเนี้ยที่อร่อยที่สุดก็คือที่สังขบุรี ผัดกะเพราสังขะเนี่ยเขาใช้พริกแห้ง แล้วก็ตำเครื่องแบบร้อนแรงมาก
อืม
ผมกินผัดกะเพราหมูกรอบ หมูกรอบก็ทำนะ เขาหั่นเป็นชิ้นแบบ คือเขาเขาไม่เขายังไม่หั่นเขาต้มแบบชิ้นใหญ่ๆ แต่ว่ายังไม่ทอดสุก แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กแล้วทอดอีกทีหนึ่ง เพราะนั้นเนี่ยมันจะกรอบตอนนั้นเลยไง
อืม
ผมชอบมากเลย แล้วก็ผัดใส่พริกแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ เราใส่พริกแห้งไหม มีป่ะ
มีมี
เดี๋ยวนะมา เราจะเรียนแบบผัดกะเพราของ ที่สังขบุรีครับว่าเป็นยังไงนะครับ
โอ้ครัวพี่ชันชัยมีทุกอย่างเลยอะ
มีมีครับ
<laughs> สุดยอดเลย
ก็
เติมเติม
เจอครับ
เติม
ก็ขอชนแก้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้MrHotsia
<laughs>
บ้าบอมาจนถึงวันนี้
พอดีพี่ก็กินน้ำองุ่น
ซ่าดีนะ
ซ่า
ซ่าดีนะ จริงๆแล้วเวลาเราตำพริกผัดกะเพราเนี่ยมีสองแบบง่ายๆก็คือว่า ตำตำแบบละเอียด ยิบเลย กับตำแบบที่แค่พอบุแตก <coughs> ถ้าเกิดเขาทำขายอ่ะส่วนใหญ่เนี่ยพริกเนี่ยเขาจะบดเขาจะใช้เครื่องบดใช่ไหมมันจะละเอียดยิบไปหมดเลยแต่ว่ามันจะกลิ่นมันจะเหมือนกับเหมือนกับมันถูกตัดนะไม่ถูกบดขยี้อ่ะ
ใช่ อ่าน้ำน้ำในพริกมันไม่ออก
เพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามาตำเองเนี่ย ผมว่าโดยทัศนะผมนะไม่จำเป็นต้องให้มันละเอียดหรอก แค่บุให้กลิ่นมันออกก็พอแล้วเวลากัดกินจะได้มีพริกมีอะไรด้วยอร่อย นะวันนี้น่าจะเป็นผัดกะเพรามื้อที่ผมทำได้อร่อยมื้อหนึ่ง เพราะเวลาบอกตรงๆว่าเวลาที่ ผมทำกับข้าวเนี่ยผมชอบจิบนู่นจิบนี่ไปอะไรไปนะ
อืม
นะมีดมีไหมท่าน
มีดอยู่ข้างหน้าเลยครับหลายเล่มเลย
นี่พี่
นี่ครับ
ถึงแม้บ้านคุณจะมีเฟอร์นิเจอร์ไม่ครบนะแต่ว่าคุณมีมีดเยอะจริงๆอันนี้นี่เป็นมีดหั่นอะไรวะ
เยอะจริงๆพี่เวลาไม่มีอะไรก็นี่แหละ ก็ไม่รู้อะ
หั่นไปมั่ว
<laughs> มั่วไปหมดแล้ว
ก็หนึ่งแว่นครับ สองแว่นครับ
เอาแต่ผิวมัน
สามแว่นผิวอย่างเดียวครับ ลองดูครับถ้าเกิดว่าลองกลับไปทำนะ
มันจะออกแนวพริกแกงเปล่าพี่ถ้าใส่กับใส่เนี้ย
ก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นพวก เนื้อสัตว์ที่มันมีแบบมีคาวหรือกลิ่นแรงเนี่ยเขาจะใส่นี่ไปใส่ด้วย อย่างเช่นผัดนก หนู
อืม
กบ หรือว่าเนื้อวัวก็แล้วแต่ ใส่ไปด้วย ผมว่านะรสชาติของกะเพราที่ กาญจนบุรีอ่ะใส่นี่ทั้งนั้นเลย ผมว่าไม่ต้องละเอียดมากหรอกแล้วแต่คนชอบแล้วก็นะครับเพื่อให้มันมีความคล้ายกับ กะเพราของสังขะใส่พริกแห้งไปด้วยนะ ใส่ลงไปครับจะได้
โอ้แต่ได้กลิ่นหอมของมะกรูดนะพี่นะ
ใช่
อ่ะ
หอมมะกรูด
มันเป็นมันเป็นอะไรที่ดีนะ
ยังไม่เปิด
รู้นะ
<laughs> เปิดวาล์วเลย
กดกดวาล์วด้วยกดวาล์ว
เปิดวาล์วด้วยครับ
รู้นะ
<laughs> ปล่อยเลยครับ นั่นแหละ อือหือกลิ่นมะกรูดมันโอเคจริงๆนะ
กินมันโอเค
อืม ถ้าใส่ใบมันก็จะขมใช่ไหม
ใบไม่เข้าใบอาจจะใส่ตอนจบคือใบเนี่ยมันเอากลิ่นเหมือนกัน แต่ว่า มันเอาไปตำงี้ไม่ได้
อืมมันจะขมเนาะ
พริกแห้งที่ผมไปกินมาที่สังขะนะ เขา เวลาเขาทำนะ มันตำละเอียดเลยแต่ว่าผมบอกตรงผมขี้เกียจมันไม่ละเอียดหรอก ผมทำอยู่บ้านเวลากินเองเนี่ยผมไม่เด็ดก้านนะ ผมไม่เห็นความจำเป็น
อืม ไม่ฉีก
ก้านมันก็อร่อยก็กินได้
ฉีกไหม
ฮะ
ฉีกใบไหมไม่ฉีกใช่ไหมฉีกไม่ฉีก
ไม่ไม่ถึงอะไร
ใบมะกรูดที่ว่าพี่มีกินเด็ดก้าน
ไม่ใช่ไม่ถึงก้านพริกอีก
อ๋อ
กระเทียมเนี่ยใส่เป็นหัวเลย ไม่เห็นจำเป็นเลยถ้ากินคนเดียวแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปผมก็เกรงใจคุณก็นะ
ต้องทำให้ดีไปหน่อย
ดีหน่อย ทัพพี ทัพพีแบบตัด
โยหาทัพทีมาก่อน
โทรศัพท์ผมมีเหรอ อ่ะจัดการจัดการไปก่อน
อ่ะตักเอาพริกใส่เลยเปล่าพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดแก๊สก่อนดีกว่า
ปิดแก๊สก่อนก็ได้
โดน
ต่อเลยนะ
รอ
นี่ก็คุณอู๋เขาก็ ตำพริกให้ MrHotsia พอดี
สามสามหรือสามสี่
สามสามทับสามสี่พี่
ทำไมต้องทับสามสี่เลย
มันมันมันมีหลายหลัง
ต้องแจ้งชื่อหมู่บ้านแล้วก็ไอ้ บ้านเลขที่ครับผม
เขากันคือทับมันอยู่ไหน เจอแล้วเว้ย เชียนเชิญเลยครับพี่เชียน
จัดเลย
มาเหนื่อยๆเดี๋ยวผัดกะเพราให้กินนะ
ครับ
วันนั้นชนชงแล้วผมกินเยอะ
เราหน่อย
เมา
<laughs>
มา ต่อพอแล้วท่าน
ปล่อยเลยพี่ปล่อยเลยนั่นแหละสุดยอด
ก็เมื่อกี้โทรศัพท์เข้าครับ พอด
ถ้าพี่ได้ยัง
ี คุณนนท์เพื่อนฝูงกันเขาจะมานะฮะ ก็ ให้อูตำไปครับอันนี้คือถ้ามันอร่อยคือยกให้อู ถ้ายกให้ผมถ้าไม่อร่อยก็คืออู
<laughs>
ก็นี่ครับอาทัพพีโอ้ทำไมคุณเท่อะไรเนี่ย
ไม่เห็นจะเท่ตรงไหนเลยก็ปกติ
ไม่มันดูหนานะบ้านผมนี่แบบตลาดนั้นน่ะปากซอย
ก็เหมือนกันแหละผมก็ใช้เหมือนกันมันมีหลายอัน
เอาครึ่งหนึ่งไหมนะไม่ต้องกำเยอะ
เอาครึ่งหนึ่งพี่
เออจะได้
เผ็ดมากก็แล้วแต่หึ่มเข้าไป ไม่ต้องเปิดควันนะให้มันขโมงของเฉงหรอก โอ้โหสวย น่ากินมากเลย
เนี่ยถ้ามันละเอียดเกินไปเนี่ยมันจะไม่เป็นอย่างนี้ไง
ดูดิสีสันเนาะ ยอดเลย
ก็อีกแค่นี้ บางคนเนี่ยตรงเนี้ยเร็วเกินไปผมว่านะ ไอ้ตรงเนี้ยมันต้องช้านิดนึงให้มันแบบพริกมันหอม
อ่าให้มันไม่ไหม้หน่อย
ถ้าเกิดเราไปซื้อเขาตามข้างทางบางครั้งแบบใส่นี่ปุ๊บใส่อะไรลงไปไม่ได้
ผัดไม่สุกเลย
เอาหมูก่อนหรือเนื้อก่อน
เอาเนื้อก่อน
ล้างล้างหัวปะ ไม่เหลือ ล้างเกลือค่ะ
อืม อ่ะ ใส่มา อ่ะ
อะไรเอ่ย
ใส่มาเลยใส่มาเลยเนี่ยใส่เลย
อะไรมีอะไรบ้างอ่ะ
อ่าน้ำปลา เมกะเชิร์ฟ ไม่ไปซื้อเมกะเชฟอีกเหรอ นี่ก็ได้ที่เป็นรสก็ได้อร่อยเหมือนกัน
มีเหมือนกัน
ตาทรายไม่ต้อง
มีไหมมีไหมกระเทียมอ่ะ
นี่เหรอ
อะไรเอาอะไรนะ
เอาผงชูรสเลย
ซีอิ๊วขาว
เดี๋ยวแม่เลย
ผงรสไม่ต้องใส่ ใส่มา
น้ำตาลไหม
ใส่ไม่ต้องใส่แล้ว
ลองดูน้ำปลา ยี่ห้อที่อร่อย
เตรียมตัวใส่นี่ อะไรอ่ะ นี่ไหมไม่ต้องใส่
ชูรสค่ะ
เรา
อร่อยจริงนี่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 แม่แค่เชฟมาแล้วเอาไหมน้ำปลาเอาอีกไหม
ไหนมีเอามาใส่มาใส่เลยท่าน
เปิดย่างเปิดย่าง
อีก อีก อีก
โอ้มีเค็มอ่ะ
อีก อ๋อ
ไอ้น้ำปลานี่ผมชอบมันออกมีรสเปรี้ยวๆหน่อยพี่ไม่รู้ว่ามันดองยังไง
ไหนของเราไม่กระเทียมเหรอ
เออ เวลาคลุกกับข้าวมันอร่อยมากเลยอ่ะ
พี่เชียนพี่เชียน
ครับผม
มาชนแก้วหน่อยครับ
ชนแก้วหน่อยชนแก้วหน่อย
ไหนวันนั้นชงนะดูดีมากเลยครับโอเค
ขอบคุณครับ จัดไปจัดให้ต้นด้วย โอ้ยหอมจริง
ชอบแบบแห้งชอบแบบแห้งหรือชอบแบบมีน้ำ เอาน้ำคลุกข้าวไหม
กำลังคลุกข้าวอร่อยอ่ะ
คุกคิก
โอเคเอาน้ำมาใส่หน่อย
ดูสีสันหน่อยเนาะดูใกล้ๆหน่อย ไม่ถ่ายรูปเลย
โอ้ผมมานี่ ฉีก ฉีกที่นี่ใส่ไปประมาณนิดนึงเอาฉีกนะไม่ใส่
อะไร
กะเพรา ฉีกฉีกให้ละเอียดแล้วใส่ลงไป
ฉีกอะไร
ฉีกก็ฉีกนะฉีกฉีกเป็นไหม
ฉีกฉีกฉีกใบกะเพราหน่อย
เออฉีกอีก ฉีกลงไป
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นเนื้อหรือเปล่าน่าจะเนื้อ
เออ เนื้อพอ
โอ้โหผมว่านี่
พอพอ คือกะเพราสั่งสองรุ่นพอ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 กะเพรารุ่นแรกเนี่ยเราฉีกให้มันละเอียดเลย
อีกหน่อยไหม
แต่อีกรุ่นหนึ่งเราจะไม่ละเอียดเท่านี้ ไม่น่ามีน้ำแล้วไม่ต้องใส่แล้ว มีน้ำแล้ว
นี่อยู่ด้านนี้นี่นี่นี่
น้ำมันพอแล้ว
น้ำออกไป
น้าบอกเนื้อ
อันนี้อันนี้เนื้อหรือหมูครับ
เนื้อน่าจะเนื้อเพราะเห็นมันขึ้นแล้ว
เนื้อนี่ผัดผัดเร็วหน่อยนี่ ช้อนช้อน
ช้อนชิม
ช้อนช้อน
ไม่ได้นี่ก็มี
ช้อนชิม เดี๋ยวทำหน้าแบบลิ้นพองนะ
ร้อน
อร่อยทันทีพริกไทย
ใส่ลงไป
รู้ใส่พริกไทยด้วย
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเด็ดเลย
อ้าวเหรอ
อ้าวไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ ถ้าผมจะบอกว่าผมผมกินผัดกะเพราใส่น้ำส้มสายชูพี่จะโกรธผมไหม
โอ้ใส่พริกไทยใส่กะเพรามา โยนไปเลย
เยอะไหม
ได้แค่นั้นแหละ
พึ่งเข้าไป
พอ
สุดยอดเลยครับ
รุ่นแรกรุ่นหนึ่งรุ่นสองก็ต่างหากพริกไทยนะเอาชามมาใส่
เอาจานใหญ่ๆมาใส่หน่อย
นี่ทันที